Aerodaptor Type B Aerodaptor Type B เนี่ยถูกออกแบบมาให้ใช้กับปืนไฟฟ้านะครับ แล้วด้วยดีไซน์นี้เนี่ยมันเหมาะมากกว่า Type A ยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ การใช้งานก็เหมือนกันนะครับ แค่เสียบไปที่ปลายท่อนะครับ การประกอบต่างๆก็สามารถดูได้ตามคำแนะนำคลิปก่อนหน้า หรือว่าดูตามรูปนี้ได้เลย ท่อที่ใส่ Aerodaptor Type B เนี่ยมันมีความแตกต่างจากท่อธรรมดาทั่วไปยังไง ท่อที่มี Aerodaptor Type B อยู่ที่ปลายท่อนะครับ มันจะช่วยเพิ่มช่วงเวลาในการระบายอากาศแรงดันสูงที่วิ่งตามลูกมานะครับ จากเดิมเนี่ยช่วงเวลาในการระบายเนี่ย จะมี แค่ตอนที่ลูกอยู่ในช่วง taper ปลายท่อนะครับ ยิ่ง taper ลึกมันก็ยิ่งมีเวลามากนะครับ พอเราใส่ Aerodaptor เข้าไปเนี่ย มันก็จะช่วยเพิ่มระยะ ทางในการระบายอากาศแรงดันสูง ที่มากเกินไปในระบบนะครับ แล้วก็มันยังสามารถเอาแรงดัน สูงจากในระบบที่มันมากเกินไปเนี่ย จากเดิมเนี่ยถ้าเราไม่ระบายออกอ่ะ มันจะวิ่งตามลูกแล้วมันก็จะเป่าลูกปลิวนะครับ ตอนที่ลูกวิ่งอยู่บนท่อแล้วไม่มีอะไรประคองทิศทางการเคลื่อนที่ของลูกเนี่ย มันก็จะทำให้ลูกเสียทิศทางได้นะครับ แต่ว่าการที่เราใส่ Aerodaptor เข้าไปเนี่ย อากาศแรงดันสูงที่มากเกินไปตรงนี้ เราจะเอามาใช้ในการแหวกม่านอากาศที่อยู่ด้านหน้าลูกได้ด้วยนะครับ ทำให้ลูกสามารถเคลื่อนที่ได้ไวขึ้น แล้วก็ ทำให้ลูก BB เนี่ยไม่สูญเสียความเร็วไปในช่วงแรกๆนะครับ เพราะว่าลูก BB มันไม่ต้องวิ่งผ่านม่านอากาศนะครับ ช่วงโซนแรกที่อากาศยิงออกมาเนี่ยมันจะเป็นช่วงสุญญากาศ ลูก BB ก็เลยไม่เสียความเร็วในช่วงแรกนั่นเอง พูดหลักการไปเนี่ยบางคนก็อาจจะไม่เห็นภาพ เดี๋ยวเราข้ามไปดูการทดสอบจริงเลยดีกว่า วันนี้เราจะทดสอบง่ายๆนะครับผม เราจะไม่สร้างตัวแปรรบกวนใดๆทั้งสิ้น จะไม่เปิดพัดลมไม่อะไรเลยนะครับ เราจะยิงในพื้นที่ปิดอากาศนิ่งๆ อากาศแห้งๆกันเลยนะ ว่าตัว Aerodaptor Type B เนี่ยมันช่วย ในเรื่องอัตราส่วนลมนะครับ ที่เราอาจจะเซตผิดพลาดไปเล็กๆน้อยๆเนี่ย เราจะเอาอากาศส่วนเกินตรงนี้มาใช้ประโยชน์ ช่วยเสริมความเสถียรในการเคลื่อนที่ของลูก BB แล้วก็ทำให้กลุ่มกระสุนดีขึ้นได้แค่ไหน นะครับ โดยท่อตัวที่ผมจะมาเทสเนี่ยจะเป็นท่อที่ดีที่สุดของผมเลย แต่ว่าตัวเนี้ยเส้นเนี้ยยังไม่ได้แหลกนะครับ ตัวนี้เป็นท่อที่ดีที่สุดจากโรงงานของเราเลย ก็คือจะเป็น ท่อ Love Gen 3 รุ่น Ultimate นะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางภายในอยู่ที่ 6.00 มิลลิเมตร ค่า tolerance อยู่แค่ 5 ไมครอนเท่านั้นนะครับ จะมั่นใจได้เลยว่า กลุ่มกระสุนจะไม่มีการแตกเพราะว่าตัวคลื่นหรือว่าใช้ท่อคุณภาพต่ำแน่นอน แล้วก็ตัว taper ท่อรุ่นนี้จะ custom พิเศษจากปกติ ท่อ high-end หรือว่าสปอร์ตเนี่ยเราจะทำ taper แค่ 6 มิลลิเมตรนะครับ แต่ท่อตัวนี้เราจะทำลึกถึง 15 มิลลิเมตร มันก็จะช่วยปรับแรงดันลมส่วนเกินได้ค่อนข้างมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจากเดิมที่มี taper ลึกขนาดนี้เนี่ย ถ้าใส่เข้าไปเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ แล้วก็เพิ่มความเสถียรของกลุ่มกระสุนได้มากแค่ไหน ก่อนเข้าการทดสอบจริง เรามาดูตัวแปรการทดสอบกันก่อน ตัวแปรการทดสอบแรกที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือตัวท่อนี้นะครับ ผมจะใช้ท่อยาว 407 มิลลิเมตร ขนาดวงใน 6.00 ร่วมกับกระบอกสูบแบบเต็มนะครับ ไม่มีการทำ angle of engagement ใดๆ แล้วก็ใช้ Nozzle Air Uniform ของผมเอง ก็คือผมจะประกอบให้อยู่ในสภาพที่สามารถทำงานได้ดีที่สุดนะครับ โดยไม่ใส่ Aerodaptor แล้วก็เทียบกับ ประกอบแบบดีที่สุดใส่ Aerodaptor ระยะทดสอบก็จะอยู่ที่ 10 เมตรนะครับ เป็นพื้นที่ปิด ลูกกระสุนที่ใช้ก็จะเป็น NSP นะครับ ขนาด 0.25 กรัม นะครับ ก็มั่นใจได้ในคุณภาพของเขา เริ่มจากการทดสอบแบบไม่ใส่ Aerodaptor ไปดูกันเลย และนี่คือผลการทดสอบในการยิงแบบไม่ใส่ Aerodaptor นะครับ จากการทดสอบ 6 กลุ่มขนาดกลุ่มละ 10 นัดเนี่ย จะ มีขนาดกลุ่มเฉลี่ยแนวนอนอยู่ที่ 24.8 นะครับ ความกว้างของกลุ่มเฉลี่ยแนวตั้งอยู่ที่ 23.6 นี่ก็คือกลุ่ม การทดสอบหลังจากใส่ Aerodaptor Type B เข้าไปจาก setup ที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้ มีขนาดความกว้างกลุ่มเฉลี่ยแนวนอนอยู่ที่ 19.7 มิลลิเมตร แล้วก็ความกว้างกลุ่มเฉลี่ยแนวตั้งอยู่ที่ 20.7 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่ง ขนาดของกลุ่มเนี่ยลดลงไปนะครับในแนวนอนลดไป 5 มิลลิเมตรจาก 24.8 มิลลิเมตร แล้วก็ ในแนวตั้งเนี่ย ลดลงไป 2.9 มิลลิเมตรจาก 23.6 มิลลิเมตร ขนาดพื้นที่ ก็ลดลงไปประมาณ 30% ได้เลย นะครับ 30% ใน ระยะ 10 เมตรนี้อาจจะแค่ไม่กี่มิลลิเมตร แต่ว่าถ้าเป็นในระยะ 20 30 40 เมตร ผมว่ามันน่าจะสร้างความได้เปรียบเสียเปรียบได้มากพอสมควร นี่ก็คือการเปรียบเทียบ ของ 2 ชุดตัวอย่างนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ผมจะใช้ปากกาสีส้ม เป็นการทดสอบแบบไม่ใส่ aero ฝั่งขวาผมจะใช้ปากกาสีน้ำเงิน เป็นการทดสอบแบบใส่ Aerodaptor Type B สำหรับการนำเสนอวันนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ มันจะดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่คุณตัดสินใจ นะครับ ส่วนใครมีความสนใจตัว product นี้สามารถดูได้ที่ลิงก์ Shopee ด้านล่าง หรือว่าทักมาทาง Facebook Page Airsoft Wrapping Thailand ทักแชทมาได้เลย ผมตอบเองทุกข้อความสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการพัฒนา product และก็ทำคลิปต่อๆไปของผมด้วย ขอบคุณครับ